เยาวชน2คนพี่น้อง อายุ 11 ปี และ 16 ปี 2 คนนี้ ต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทั้งที่2คนยังอยากเรียนหนังสือต่อเป็นอย่างมาก แต่สภาพครอบครัวที่ผู้เป็นพ่อต้องคดียาเสพติดถูกจำคุก และแม่มีครอบครัวใหม่ และไม่มีกำลังรายได้เพียงพอที่จะส่งเสียเลี้ยงดู
แล้วผมก็ยังอยู่ป.6 เหมือนเดิม
อ๋อเพื่อนขึ้นม.1 เรายังอยู่ป.6 เหมือนเดิมแล้วเราอยากขึ้นม.1 ไหมลูก
อยากครับ
ทำไมถึงอยากขึ้นม.1 ครับ
อยากเรียนหนังสือ
อยากเรียนหนังสือ ทั้งสองคนก็ยังอยากเรียนหนังสืออยู่นะลูก
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เยาวชนทั้งสองคนต้องระเหเร่ร่อนไปอาศัยอยู่กับญาติ เฝ้ามองเพื่อนในวัยเดียวกัน แต่งชุดนักเรียนสะพายกระเป๋าเดินเข้าห้องเรียน โดยที่พวกเขาทั้งสองคนยังคาดหวังว่า สักวันหนึ่งอยากมีโอกาสไปจับปากกาดินสออีกครั้ง
ย้ายบ้านกันค่ะย้ายตอนแรกย้ายมาอยู่ที่ปากนครทองซึ่งก็ย้ายไปอยู่พานยาวแล้วแล้วตอนนี้อยู่ล่าสุดอยู่ที่โพเด็ดค่ะ พอ ติดคุกแหลกปีที่แล้วค่ะ โดนเรื่องสัตว์ทอดค่ะเรื่องยา ซึ่งแม่นมีแฟนไหม
ข้อมูลจากเครือข่ายเพื่อนเยาวชนนครศรีธรรมราช มีเยาวชนต้องออกจากสถานศึกษาด้วยสภาพปัญหาทางสังคมในหลายด้าน ทั้งครอบครัวยากจน ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ตั้งครรภ์ในวัยเรียน ความรุนแรงในครอบครัว รวมถึงปัญหายาเสพติด ซึ่งพบว่าในขณะนี้มีเยาวชนต้องคดีอยู่ในสถานพินิจเด็กและเยาวชนมากถึง 60 คน ซึ่งส่วนใหญ่ต้องคดียาเสพติดและคดีเกี่ยวกับทรัพย์
ด้วยความไม่พร้อมทางเศรษฐกิจของตายายที่แบบแค่ค้าขายแบบได้เงินไม่กี่บาทแล้วก็เขาเองก็ต้องทำงานด้วยแล้วก็มีปัญหาอื่นเข้ามารุมเร้าทั้งเรื่องของยาเสพติดบ้างสิ่งแวดล้อมใกล้บ้านก็เลยรู้สึกว่าตัวเด็กที่เขาอยากเรียนนะคะแต่เขา ด้วยแบบใจเขาอยากเรียนแต่แบบความพร้อมต่างๆมาส่งผลให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าในระบบนี้ได้ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชมีกลุ่มเด็กเยาวชนตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ 25 ปีเกือบ 500,000 คน คิดเป็นร้อยละ 32 ของประชากรจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งมีมากกว่า 1,500,000 คน ในจำนวนนี้อยู่ในระบบโรงเรียนเกือบ 300,000 คน ซึ่งในปีที่ผ่านมาข้อมูลจากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการพบว่า มีเด็กเยาวชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชต้องออกจากการศึกษากลางคันมากถึง 1,300 คน ซึ่งถือเป็นปัญหาใหญ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและรัฐบาลใหม่ต้องใส่ใจปัญหาเยาวชนอย่างจริงจัง
กลุ่มที่0ถึง17 ปีที่มีมากถึง 300,000 คนเนี่ย คิดเป็น 21% ของประชากรในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากนะครับแต่ว่านักการเมืองก็อาจจะคิดว่ากลุ่มนี้ยังไม่สามารถที่จะ เลือกตั้งได้นะครับก็เลยไม่ได้มีนโยบายที่เจาะไปที่กลุ่มนี้มากเท่าที่ควรแต่ว่าเขาลืมคิดไปว่าทุกอย่างมันจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆกลุ่มเด็กอายุ 18-25 ที่ปีรอบนี้เนี่ยมีประมาณ 160,000 คนเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่นะครับแต่ว่านโยบายต่างๆเนี่ยก็ยังไม่มาถึงกลุ่มนี้แบบชัดเจน สถานศึกษาของเรานี่มี
ทั้งนี้เวทีแลกเปลี่ยนสถานการณ์เด็กและเยาวชนนครศรีธรรมราชซึ่งจัดขึ้นในช่วงก่อนเลือกตั้งมีข้อเสนอเชิงประเด็น ซึ่งภาครัฐและรัฐบาลใหม่ต้องนำไปแก้ปัญหาโดยเร่งด่วน 6 ด้าน คือการศึกษาและความเท่าเทียม การมีส่วนร่วมของเด็กเยาวชน ความปลอดภัยและปัจจัยเสี่ยงโดยเฉพาะการพนันออนไลน์และยาเสพติด ลดช่องว่างระหว่างวัย ส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว รวมถึงมีพื้นที่ปลอดภัยสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน